ตอนที่สิบหก
Recycle filled.
อืม เออเอ้ยอืมเออเออเอาเอาเอาไหมบาบูนอยากกินกล้วยหอมไหมล่ะฮะ
กินสิ ถ้าไม่กินจะเอาแรงที่ไหนไปก่อกวน
บาบูนทำไมนายไม่ไปทิ้งเปลือกกล้วยลงในถังขยะล่ะถ้าใครมาเหยียบเข้าแล้วก็แล้วลื่นมันจะไม่ดีนะ
นายคิดอะไรอยู่ก็แค่เปลือกกล้วยชิ้นเดียวเอง
บาบูนดูตรงโน้น
อ๋อเออ
เออทำไมยางล้อลื่นถลาย เออเออเออ เออรถใกล้จะเสียการควบคุมแล้วอ่ะ เออ
โอ้ยถุงขยะลอยมาทำยังไงดี
รีบหนีสินายจับฉันไว้ทำไม
ไม่งั้นนายอุ้มพวกเราหนีก็ได้
ฉันกลัวสิ
ใครกันนิสัยเสียขนาดนี้ทิ้งเปลือกกล้วยสีสัวทำให้รถเสียหลักชนต้นไม้
ไม่เป็นไร Dragon guardian มาแล้ว
พวกเธอมาพอดีเลยช่วยฉันขนพวกถุงขยะใส่ช่องเก็บด้วยนะไม่งั้นกลิ่นเหม็นจะรบกวนคนที่อาศัยอยู่แถวนี้
ฉันจัดการเองรถจักรกลโวลอสช่วยกำจัดขยะพวกนี้ได้โหมดหุ่นรบโดราแปลงร่าง หุ่นรบสลาตัน บุ้งกี่อเนกประสงค์น่ะนอกจากใช้เพื่อขุดยังใช้เพื่อกำจัดขยะได้อย่างสะดวกสบายมากๆคอยดูฝีมือแล้วกัน แกงกล้วยหอมมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
เออเออฉันง่วงนอนงีบแป๊บไม่ได้เหรอ
แต่ว่านี่มันกองขยะนะ
ฉันพอใจมายุ่งอะไรด้วยทิกเกอร์เจเดนรีบลุกสิ
นิสัยพวกนี้ประหลาดจริงๆ
สงสัยต้องเรียกรถลากมาเอารถของฉันไปซะแล้ว
ไม่มีอะไรที่ประแจซ่อมไม่ได้ฉันช่วยซ่อมรถให้ฮิ
ฮะ
อืม ฮะ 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 ระบบการสะเทือนโครงรถค่ะพอซ่อมเรียบร้อยรถก็ใช้งานได้
อ๋อ
ฉันเป็นหัวหน้าช่างกลของ Dragon guardian เชียวนะ
ฮะ
ปัญหาเล็กน้อยเนี่ยจัดการได้สบายเออจ้ะ บูมขอค้อนหน่อย
โอเค อ่ะอ่ะ อ่ะ โอ้อ่ะ
สว่านกระแทก
อ่ะอยู่นี่ โอ้
ปืนเลเซอร์
ได้ปืนเลเซอร์เอ่อชัวร์นะว่าจะใช้
เอามาเร็ว
อาโยนนี่โอ้ยพลังเยอะมากจริงๆ
จิน เจนแจนซ่อมรถอยู่จริงเหรอ
ใช่ครับแต่ว่ากว่าจะซ่อมเสร็จรถของคุณก็อาจจะถูกชำแหละชิ้นส่วนนะ
ฮะ
ซ่อมเสร็จสักทีทุกคนมาดูสิ
อ่าขอบใจนะเจนแจนนี่เจนแจนใต้ท้องรถมีอะไรเพิ่มมาด้วย
อืมฉันติดตั้งอุปกรณ์รีไซเคิลขนาดเล็กไว้มันสามารถดูดซับขยะบนพื้นขนย้ายเข้าสู่ช่องเก็บทำให้การกำจัดขยะมีประสิทธิภาพขึ้น
โอ้ว้าวเจนแจนเธอเป็นอัจฉริยะด้านวิศวกรรมโดยแท้
โอ้ เป็นถึงหัวหน้าช่างกลของ Dragon guardian เชียวนะไม่ได้แค่นี้จิ๊บใจฉันวางแผนติดตั้งเครื่องยนต์ขับดันและอุปกรณ์ดำน้ำไว้ที่รถเก็บขยะเพิ่มการใช้งานทางน้ำและทางอากาศ
ฉันคิดว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ดีแล้วเออถูกไหมจิน
ใช่ครับเจนแจนเรายังต้องกลับไปฐานทัพตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว
ไว้พบกันใหม่ Dragon guardian
แชวแวบ
ฉันได้กลิ่นพลังแห่งความสุขแล้วแก๊งกล้วยหอมไปกันเลย
อะไร
ฮะ
ดมเพื่อ
บาบูนทำไมฉันได้กลิ่นน้ำมันเครื่องด้วยล่ะเนี่ย
<laughs> เวลาถนนสะอาดรู้สึกดีจังเอ๊ะเปลือกกล้วยมาได้ยังไงอีกเข้าไม่ถึงดูท่าต้องลงมาเก็บเอง ฮะฮะใครมาขับรถของฉันน่ะ
นี่ในนามตัวแทนกล้วยหอมขอประกาศว่า
พวกเราคือแก๊งกล้วยหอม
ตอนนี้รถเป็นของฉันแล้วปืนพลังแห่งความสุข ฮ่าฮ่ารวบรวมพลังงานเสร็จเรียบร้อยพลังงานทำให้ชินของดรคิวเพิ่มมาแล้วฉันจะปกป้องความปรารถนาของด็อกเองจ๊ะจิ๊บ
อย่าเอาไปนะ ต้องรีบติดต่อหา Dragon guardian แก๊งกล้วยหอมแย่งรถของฉันไป Dragon guardian ช่วยฉันหน่อยนะ
ไม่ต้องห่วงเราจะไปเดี๋ยวนี้ครับ Dragon guardian ได้เวลาออกโรงกันแล้ว
Dragon guardian ปฏิบัติการ
ลำแสงรีไซเคิลยิงเลย ฉันจะทำให้เมืองทั้งเมืองสะอาดโล่งโจ้งจิ๊กจิ๊ก
บาบูนหยุดการกลั่นแกล้งชาวบ้านได้แล้ว
เออฉันให้บริการเมืองนี้อยู่ตั้งหากล่ะกลั่นแกล้งอะไรที่ไหน จิ๊กจิ๊ก
หวังว่าพอนายถูกเราจับกุมแล้วจะยังยืนยันคำเดิม
ตอนนี้เราต้องบีบให้นายหยุดรถ
ทำได้ก็ลองดูสิจิ๊กจิ๊กลำแสงรีไซเคิลยิงเลย
เออฮะ
อ๋ออ๋อ
เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อฉันโอเค แต่ว่าพวกบาบูนหนีไปแล้ว
ทุกคนฉันตรวจพบตำแหน่งของบาบูนแล้วรีบมายับยั้งหน่อยไม่งั้นเมืองนี้จะเหลือแต่ความว่างเปล่า
พิลีพลาไวฟ้าสายฟ้า บาบูนข้างหน้าห้ามผ่าน
งั้นเลี้ยวไปทางอื่นก็ได้
เฮ้อขออภัยทางซ้ายก็ห้ามผ่าน
งั้นฉัน ฉันยอมแพ้คืนสิ่งของที่ดูดไปกลับสู่ที่เดิมซะ ยอมแพ้ซะเมื่อไร เอาความหนักหน่วงของแผ่นหินแม่เหล็กไปจุกจุก
ขยับไม่ได้หนักหนักมาก
ทุกคนลำแสงรีไซเคิลยิงได้ บอกลาเพื่อนๆเถอะจิ๊กจิ๊ก
เรนนี่เปิดใช้งานยานโดราแยกส่วน
เสร็จสมบูรณ์แล้วเจนเจนไปรื้ออุปกรณ์รีไซเคิลเลย
เปิดใช้งานยานโดราแยกส่วนเดี๋ยวนี้ อุปกรณ์รีไซเคิลของนายน่าสนฉันอยากลื้อมาดูเล่น
ไม่มีโอกาสหรอกงั้นเธอก็เอา งั้นเธอก็เอาแผ่นหินแม่เหล็กไปกินอีก
แผ่นหินแม่เหล็กเจอเครื่องตอกเสาเข็มของฉันก็แหลก
ฮะอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยฉันไม่ได้อยากเล่นซ่อนหากับเธอ หรือว่า เฮ้ย
อะไร
ห้ามรื้ออุปกรณ์รีไซเคิลนะ
อ้าวแล้วไม่ได้บอกฉันเลือกเสร็จเรียบร้อย ทุกสิ่งที่ถูกดูดเข้าไปกลับคืนที่เดิมแล้ว ดีใจได้เจอทุกคนอีกครั้ง
เงยซ่อมให้มันเป็นเหมือนเดิมเร็วไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจนะ
เว้ฉันไม่ทำ
เฮ้ย ทิกเกอร์เจเดนรีบไปจับตัวมา
มาจับฉันสิ
เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่จริงก็อย่าหนีดิเฮ้ย
เฮ้ยตามให้ทัน
เอออยู่ข้างในนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครแอบเป็นก้นฉัน
ไม่ใช่ฉันนะ
ในนี้เหม็นเหม็น
เรื่องของนาย
แจนแจนทำได้ดีมาก
ก็แค่การทำงานปกติของหัวหน้าช่างกล dragon guardian ภารกิจลุล่วง